ตัวอย่างนี้นะครับบอกว่าลูกบอลลูกหนึ่งนะถูกปล่อยจากที่สูงณเวลา t เท่ากับศูนย์วินาทีนะครับโดยที่ เอส ที เป็นระยะทางที่ลูกบอลตกลงมาณเวลา t นะครับกำหนดโดยนะก็คือนิยามตัวนี้ว่าเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับ กำหนด เอส ที โดย เอส ที เท่ากับ สี่จุดเก้า t กำลังสองเมตรนะครับ ให้หาสามอย่างต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือจงหาว่าลูกบอลตกลงมาได้กี่เมตรเมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีแรก ตัวนี้ถามอะไรอ่ะแสดงว่าตัวนี้ถามหา เอส สอง นะครับ แสดงว่าอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวแทนค่า t เป็นสอง ลงในฟังก์ชัน s นะก็จะได้ละนะก็จะได้คำตอบนะครับ ทีนี้ข้อขอไข่จงหาความเร็วและความเร่งนะเวลา t เท่ากับสองวินาทีแสดงว่าตัวนี้ให้หา วี สอง นะแล้วก็ เอ สอง นะครับ นะ ให้หาความเร็วแล้วก็ความเร่งนะ และตัวสุดท้ายนะครับจงหาความเร็วและความเร่งเฉลี่ยนะ ในช่วงเวลา t เท่ากับสองถึง t เท่ากับ สองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับตัวนี้ก็ให้หา v bar กับ a bar นะครับในช่วงเวลา t เท่ากับสองถึง t เท่ากับ สองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ อ้าวเรามาดูวิธีทำ จะทำข้อกอก่อนนะครับข้อกอง่ายนะอย่างที่เกริ่นไปนะครับ อ่ามาดูวิธีทำ อ่าวิธีทำ ข้อกอไก่นะครับ อ่าอย่างที่บอกไว้เขาให้หา เอส สอง นะครับเนื่องจากฟังก์ชัน s ของเรา คือฟังก์ชันนี้เห็นไหม st เท่ากับ สี่จุดเก้า t กำลังสองเมตรนั้น เอส สอง ก็มีค่าเท่ากับ สี่จุดเก้า สองกำลังสองเมตรนะครับ อ่าก็จะได้ สี่จุดเก้า คูณ สี่ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดหก เมตรนะครับ อ่าตรงนี้ผมคิดเลขมาแล้วนะครับ อ่าถ้าถ้าข้อสอบ ในห้องสอบออกแบบนี้นักศึกษาก็ต้องคูณเลขนะครับไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ในห้องสอบเราจะไม่อนุญาตให้นำเครื่องคิดเลขเข้านะครับ ดังนั้นตัวพวกนี้ก็ต้องคำนวณเองนะคำนวณเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยข้อกอไก่นะครับต่อไปข้อขอไข่ ข้อขอไข่ ข้อขอไข่ให้หาความเร็วแล้วก็ความเร่งนะเวลา t เท่ากับสองวินาทีนะครับ อ่าจากเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วว่า วี ที นะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของ s นะครับ อ่า เนื่องจาก s ของเรานะ ฟังก์ชัน s เนี่ยมันคือ นี่ สี่จุดเก้า t กำลังสองนะครับดังนั้นดิฟตัวนี้ออกมาก็จะได้ สี่จุดเก้า คูณ สอง t นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด t นะครับ สี่จุดเก้า คูณ สอง ได้ เก้าจุดแปด t นะตัวนี้มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้ข้อขอไข่ต้องการ ความเร็วที่ t เท่ากับสองดังนั้นก็แทนค่า t เป็นสอง ลงไปในสูตรนี้นะครับดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด คูณ สอง ก็มีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดหก เมตรต่อวินาทีนะครับ อ่าได้ละความเร็ว ความเร็วที่ t เท่ากับสองนะครับต่อไปความเร่งก็หา เอ ที ก่อนนะครับ อ่าหา เอ ที ก่อน เอ ที ก็คือ v prime t นะครับ เนื่องจาก วี ที เราทราบแล้วนะครับหาไว้ละมันมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด t นะดังนั้นจะหา v prime t ก็ต้องมาหาอนุพันธ์ที่ เก้าจุดแปด t นะครับซึ่ง เก้าจุดแปด t หาอนุพันธ์ออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อ่า ดังนั้นก็จะได้ เอ สอง นะครับความเร่งที่ t เท่ากับสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นะครับอ้าวแล้วแทนค่า t ลงลงไปในไหนเห็นไหม ต้องแทน t เป็นสองมันไม่มี t ก็ไม่ต้องแทน นะครับก็ตอบเป็นค่าคงที่ได้เลยดังนั้นตัวนี้ อ่าก็จะได้ เอ สอง นะครับมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อันนี้คือข้อขอไข่นะข้อขอไข่